โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมีทริค กีตาร์มาฝากนะครับ เป็นการเพิ่มกำลังของ มือซ้ายนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับมือขวานะครับ เนี่ย เป็นโน้ต หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะ เนี่ย ประจำช่องเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ขึ้นลงจนสุดอย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่ดีดตัวที่หนึ่งนะครับ ให้ดีดลงนะครับ นี่คือโน้ตสี่พยางค์เนาะ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลง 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 โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ยดีดลงเนาะ เนี่ยตัวหัวเนี่ยดีดลงให้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝึกจาก ถ้าใครไม่คล่องตัวก็ฝึกช้าๆไปก่อนเนาะ แล้วค่อยค่อยๆเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ พอคล่องตัวก็รูดไปทั่วคอเลย โอเคเนาะ โอเคครับ